สวัสดีพี่น้องชาวสวนถั่วฝักยาวทุกท่านนะครับ อยู่ดีแม่งครับพี่น้อง เมื่อนี้นะครับผมจะมาเว่าเรื่อง โรคของถั่วนะครับ โดยเฉพาะถั่วใบเหลืองครับพี่น้อง ถามกันเข้ามานะครับ ถั่วใบเหลือง ปัจจัยมีหลายสาเหตุนะครับ ที่เฮ็ดให้ถั่วเป็นใบเหลืองใบด่างนะครับ บ่ว่าจะเป็นอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ โดยเฉพาะอากาศร้อน ร้อนแล้วกับฝนตกนะครับ เฮ็ดให้บักถั่วเฮานะครับ เป็นไวรัสนะครับ ติดไวรัสถั่วนะครับ พี่น้องสาเหตุหลัก เฮ็ดให้ถั่วเป็นใบเหลืองนะครับ แล้วก็ อันมาจากแมงวีขาวนะครับ แมงวีขาวนะครับ เพลี้ยตัวอ่อนนะครับ แล้วก็ เชื้อราต่างๆนะครับ ที่มาจาก ฝนนะครับ เวลายามฝนตกครับพี่น้องก็สิเฮ็ดให้ พวก เชื้อไวรัสต่างๆนะครับ มาเกาะตามใบตามต้นนะครับ แล้วก็เฮ็ดให้ บักถั่วเฮาใบเหลืองครับพี่น้อง วิธีกำจัดนะครับ ยากำจัดโดยตรงบ่มีครับพี่น้อง บ่มีอีหลีครับ มีแต่ยาต้านและก็ยารักษาแบบ ทางอ้อมนะครับ คือเฮาต้องดูแลมาตั้งแต่แรกๆนะครับ ฉีด กำจัดพวกเพลี้ยต่างๆนะครับ โดยเฉพาะ แมงวีขาวนะครับพี่น้อง แล้วก็เชื้อราต่างๆนะครับ ฉีดพ่นผมแนะนำให้ฉีดพ่น อิมิดาโคลฟริดนะครับ อิมิดาโคลฟริด แล้วก็ ไดโนทีโฟเรนครับพี่น้อง เอามาฉีดพ่นนะครับ แล้วก็เอ็กซอร์ครับ ฉีดพ่นสาร กำจัด อย่างหน่อยนี่สองยี่ห้อหรือว่าสองตัวได้ครับเด้ออย่าจะใส่ตัวเดียวครับใส่ตัวเดียวนี่มันดื้อยาครับพี่น้อง เพราะว่า บางตัวนี่มันบ่ตายนะครับเด้อ แมงวีขาวนะครับ แนะนำนี่เลยครับ เอ็กซอร์ครับพี่น้อง แห้งเอาอยู่นะครับ ถ้าเมียนเป็นแบบ อัน แบบธรรมศาสตร์นะครับ สำหรับพี่น้องอ่าพี่น้องท่านที่บ่มัก สารเคมีก็แนะนำแบบ ภูมิปัญญาชาวบ้านครับ ขี้เถ้าครับพี่น้องขี้เถ้าถ่านให้พี่น้องเอามาแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะครับเด้อตื่นเช้ามาแล้วก็กรองเอาแต่น้ำนะครับน้ำขี้เถ้าสองแก้วกินน้ำนะครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตรครับพี่น้อง ฉีดให้ บักถั่วเฮาที่เป็น โรคนะครับ ใบเหลืองแล้วก็ที่เป็น แมงต่างๆมาตอมนะครับว่าจะเป็นแมงวีขาวว่าจะเป็นแมงเพียต่างๆนะครับ อาฉีดได้ครับพี่น้อง ฉีดได้ทุกมื้อนะครับ มื้อละเทื่อหรือว่าสองมื้อเทื่อหนึ่งสามมื้อเทื่อหนึ่งก็ได้นะครับ สำหรับน้ำขี้เถ้านะครับสำหรับพี่น้องที่ อันบ่มักสารเคมีนะครับเด้อก็ ใช้มาแล้วครับผมก็เฮ็ดมาแล้วได้ผลครับพี่น้อง ไป ทดลองได้นะครับ เอามาบอกพี่น้องบอกพี่บอกน้องนะครับเด้อสำหรับพี่น้องที่ บ่มักสารเคมีนะครับ ยากำจัดโดยตรงบ่มีเด้อครับเด้อสำหรับ เรื่อง อ่าใบเหลืองนะครับ ยาแก้โดยตรงบ่มีครับพี่น้อง มีแต่ยาป้องกันมีแต่ยาต้านตั้งแต่แรกๆนะครับดูแลมาตั้งแต่แรกๆดีๆนะครับ แต่ถ้าเป็นเป็นหลายนะครับพี่น้อง รักษาบ่ไหวครับรักษาไปก็เปลืองเงินซื้อยาครับบ่คุ้มครับพี่น้อง แต่ถ้ายังเป็นบ่หลายนี่ให้พี่น้องถอนถิ่มนะครับเด้อ ถอนต้นที่เป็นถิ่มนะครับปล่อยไว้มันสลุกลามไป ต้นอื่นนะครับเสียหายหมดสวนครับพี่น้องบ่คุ้มนะครับ สำหรับโรคใบเหลืองครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับเด้อมื้อหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ